อ่ะ สวัสดีครับ คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ที่จะมาเติมเต็มกำลังใจให้คุณในทุกวันที่คุณใช้ชีวิต ตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ก็ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 15 นะครับ แล้วก็มีคนติดตามฟังมากกว่า 50,000 ครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ คือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดไม่มีผู้ฟังทุกๆคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่คอยติดตามฟังกันมาจนถึง EP นี้นะครับ วันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการได้เริ่มทำอะไรบางสิ่ง หรือว่าการเริ่มจากสิ่งที่ชอบนะครับ โดยหัวข้อวันนี้ก็คือสบายๆมากเลยครับ ก็คือเริ่มจากตัวผมเองก็ได้ เริ่มจากการที่ได้ทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมา ก็คือ EP 1ครับที่ผมได้ลองเริ่มทำดูเริ่มตอนประมาณต้นปี คือตั้งปณิธานเอาไว้ว่าเราจะเลิกกลัวมันใช่ไหมครับ แล้วพอตั้งปณิธานไว้แล้วเนี่ยเราก็เลยแบบพยายามที่จะทำมันสม่ำเสมอ ก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนี้ยผมก็ทำมันจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็รวมๆแล้วประมาณเกือบๆ4เดือนแล้วนะครับ ที่ได้อยู่กับผู้ฟังมาจนถึงตอนนี้ คือก็ถือว่านานมากเลยกับการที่ได้ทำอะไรแบบนี้ เพราะ บางทีถ้าเกิดไม่ได้ชอบจริงๆ หรือว่าขาดวินัย ไม่ได้ ตั้งใจจริงๆเนี่ย ผมก็จะมักจะล้มเลิกไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่อันนี้คือด้วยความที่มีผู้ฟังทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ มีคนคอยให้กำลังใจ ก็เลยทำมันมาถึงตอนนี้นะครับ ผมได้ลองสรุป เป็นวิธีที่แบบผมได้ใช้เองนะครับ ว่าทำไมผมถึงเริ่มทำมันได้ คือวิธีแรกนะครับ ที่ผมมักจะบอกกับหลายๆคนเสมอนะครับ ว่าการเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อน คือหลายๆคนมักจะคิดว่าเราอ่ะมักทำอะไรไม่ได้ เราจะไปไกลขนาดนั้นไม่ได้ เราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ เรายังเก่งไม่พอ เรายังอายุน้อยอยู่ หรือว่าความคิดต่างๆนานานะครับ ที่คอยสกัดกั้นความฝัน หรือว่าสิ่งที่เราอยากเริ่มทำมัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งความขี้เกียจ ความไม่มีวินัย ความคิดในแง่ลบต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะทำอะไรที่ มันเป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่าอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ก็คือเราต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดของเราก่อนนะครับ ว่า จริงๆทุกอย่างในโลกนี้เราสามารถทำให้มันเป็นไปได้อยู่แล้ว คือเราไม่ใช่คนที่แบบไม่ได้เก่ง แค่เรายังไม่ได้ลองที่จะทำ เราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดก็จริงนะครับ แต่ว่า เรายังไม่ได้ลองด้วยซ้ำเลย แต่เราไปตัดสินตัวเองซะแล้วว่าเราทำอันนี้ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เรา ไม่ถนัดอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดเรายังไม่ลองเนี่ยก็ยังไม่รู้จริงไหมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยการได้เริ่มทำพอดแคสต์เนี่ย เอาจริงๆผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยนะครับตั้งแต่สมัยเรียนละ เวลาพูด หน้าชั้นเรียนพูด ออกสื่อหรือว่าพูดอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมจะรู้สึกประหม่ามากเลยเป็นกังวลทุกครั้งที่ออกไป present หรือว่าการพูดอะไรให้คนฟังเนี่ยจะรู้สึกพูดวนๆมากๆเลย แรกๆที่ทำพอดแคสต์เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผมพูดวนในเรื่อง เดิมๆหรือว่าพูดในคำเดิมๆเนี่ย จน EP 1 2 3 ผมก็รู้สึกว่า จะทำต่อดีไหมวะ แต่ พอคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็กลับมานะครับว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยจริงๆเรา มันไม่ได้ไม่ว่าทำไม่ได้แต่จริงๆเราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วผมก็เลยแบบตั้งไว้เลยว่าต้องมีวินัยแล้วก็ทำมันออกมาทุกอาทิตย์ มันก็เลยแบบพัฒนามาเรื่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็พูดได้คล่องมากขึ้น พูดรู้เรื่องมากขึ้นนะครับจนถึง EP นี้นะครับส่วนข้อ2นะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันคือเรา จะเริ่มยังไงเราจะทำยังไงกับมัน คือข้อ2เนี่ยก็คือเราต้องเริ่มสำรวจตัวเองก่อนว่า เราเองเนี่ยเป็นคนประเภทไหน สมมุติว่าเราเป็นคนที่แบบเงียบๆเลย เราไม่ค่อยชอบเข้าสังคมแต่เราอยากทำในสิ่งที่อยากจะเข้าสังคมอยากจะสุดโต่งอยากจะเป็นคนพูดที่สาธารณะเก่งเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่า เราสามารถที่จะ ปรับไปได้ไหมถ้าเกิดปรับแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขหรือเปล่าเราก็ต้องดูความสุขของเราเป็นที่ตั้งด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรที่มันแบบสุดโต่งแต่ พอเราเคยลองแล้วเราได้ทำแล้วเนี่ยเราไม่มีความสุข ถ้าเกิดมันไม่มีความสุขเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธี ในการที่จะไปถึงจุดนั้นหรือว่าไปถึงความฝันนั้นนะครับ ก็ต้องลองดูก่อนว่า ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนคือถ้าเกิดเป็นตัวผมเองเนี่ย คือผมก็เรียนในสายวิทย์คณิตใช่ไหมครับแต่ว่าไอสิ่งที่ชอบเนี่ย มันก็อาจจะไม่ตรงสายขนาดนั้นจริงๆเป็นคนชอบเขียนให้กำลังใจ เป็นคนชอบถ่ายภาพแต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่สามารถที่จะมาหยุดความฝันของผมได้จริงๆ คือพอผมรู้แล้วเนี่ยว่าผมชอบอะไรและอยากจะทำอะไรผมก็ลองหาวิธีในแบบของผมดูว่า เราจะทำมันได้แบบไหนคือมันมีสื่ออะไรที่สอนเนี่ยเราก็ลองไปเรียนก็ได้ถ้าเกิดเราเรียนกับอาจารย์คนไหนเราไม่ชอบเรียนกับ ผู้เชี่ยวชาญคนไหนเราไม่โอเคเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนไปเรียนกับคนอื่นผมว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยมีเทคนิคที่มันต่างกัน แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะชอบทุกคนได้เหมือนกันบางคนก็ไม่ชอบอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าเกิดเจออีกแบบนึงอาจจะ แมทกับเราแล้วเรารู้สึกว่าโอเคกว่าก็ได้ ลองหาไปเรื่อยๆครับแล้วพอเราศึกษาหรือว่าหามากพอเนี่ยแล้วเราก็จะเจอจุดที่เราสบายใจจุดที่เราสามารถพัฒนาตัวเองไปได้นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับข้อนี้ก็คือก็ตรวจสอบความสุขของตัวเองดูด้วยว่ามันมีความสุขไหมส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ทำเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความสุขได้ เล่าเรื่องราวต่างๆที่มันจะให้กำลังใจคนอื่นผมคิดว่าจริงๆเนี่ย หลายๆคนยังต้องการกำลังใจอีกเยอะเลยครับคือเราอยู่ในโลกที่แบบเต็มไปด้วยการเสพสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายเลย Facebook IG หรือว่าแอปต่างๆมากมายเนี่ย มันก็ น้อยนะครับที่จะแบบให้กำลังใจหรือว่าที่จะช่วยให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นได้นะครับผมก็เลยตั้งใจแล้วก็ทำมันออกมา ส่วนข้อที่3นะครับที่เราต้องดูก่อนว่าจริงๆเราแค่ชอบมัน หรือว่าเรารักมันเลยนะครับ ความชอบกับสิ่งที่เราหลงใหลเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราแค่ชอบมันเนี่ย เราลองทำมันไปเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้หลงใหลแล้วเราอยากจะทำต่อเนี่ยมันก็แค่ชอบสุดท้ายเราก็เลิกทำมันอยู่ดี ถ้าเกิด เราหลงใหลมันเลยเราอยากทำมันจริงๆมันคือแบบจุดมุ่งหมายของชีวิตเนี่ย สุดท้ายเราจะหาวิธีทำมันให้ได้เราจะลิสต์มันออกมา แล้วเราก็จะเจอสิ่งที่เราชอบพอเราเจอสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็ลิสต์มันออกมาเป็นลิสต์เลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขที่สุดเราก็เริ่มทำมันก่อนนะครับ ส่วนพอเราลิสต์ออกมาแล้วเนี่ยข้อต่อไปข้อสุดท้ายเลยนะครับที่เราต้องทำก็คือ เราต้องมีวินัย อย่างตัวผมเองเนี่ยที่ทำพอดแคสต์ได้มาถึงขนาดนี้คือผมพยายามที่ต้องมีวินัยมากๆเลยนะครับ คือบางวันมันก็ขี้เกียจนะครับ ในการที่ทำพอดแคสต์ลงวันอาทิตย์เนี่ย คือบางทีเราก็อยากพักผ่อนแต่ว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่เราชอบอะเราต้องทำมันนะเว้ยแล้วเราต้องมีวินัยแล้วต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอ ผมก็เลยพยายามทำทุกวันอาทิตย์เนี่ยลงไม่ว่าวันนั้นจะรู้สึกยังไง อยากทำหรือไม่อยากทำ แต่ผมก็จะพยายามบอกตัวเองว่าจริงๆเราต้องมีวินัยคือถ้ามันไม่ได้มีความสุขที่จะทำผมก็ไม่อยากทำจริงไหมครับแต่ว่าเราก็หาเรื่องสบายๆเรื่องที่เราอยากจะพูดเนี่ย มาพูดก็ได้นะครับมันก็เลยมี EP ที่แบบบางคนอาจจะชอบ EP ที่บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามทำมันให้หลากหลายแล้วก็เติมเต็มกำลังใจหรือว่าวิธีคิดดีๆเนี่ยให้หลายๆคนได้ฟังเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ต้องมีแผนที่มันชัดเจนว่า เราจะทำมันวันไหนแล้วก่อนหน้านั้นเราจะทำสคริปต์ไหม เราจะมีแผนก่อนหน้านั้นเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มบ้างมันมีสิ่งอะไรที่จำเป็นบ้างเราก็ต้องรู้ให้หมดนะครับถ้าเกิดเราจะลงไปอยู่ในสิ่งที่เราชอบแบบนั้น ผมเชื่อว่าพอเราหลงใหลหรือว่าเราชอบอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย เราจะพยายามทำมันออกมาให้ดีแต่ถ้าเกิดเราชอบมันตามช่วงเวลาชอบตามคนอื่นสุดท้ายถ้าเราแค่ชอบมันเล่นๆเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ล้มเลิกเองครับถ้าเกิดเราหลงใหลมันจริงเดี๋ยวเราก็ทำต่อมันเอง คือไม่ต้องไปกังวลหรอกครับว่ามันจะเสียเวลามันจะ ทำให้เราไม่มีความสุขคือมันคือประสบการณ์ที่ดีสำหรับชีวิตเราทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าเราจะทำอะไร จะชอบไม่ชอบเราก็จะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราก็จะไม่ทำแบบนี้อีกเพราะว่าเราเคยทำแล้วเราก็จะเอาไปเวลาไปลองอย่างอื่นที่เราชอบจริงๆสุดท้ายเราก็จะเจอความชอบแล้วก็ทำมันออกมาได้ดี และนี่ก็คือ4ข้อที่ผมลองสรุปมาสั้นๆให้หลายๆคนได้ลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับคนที่ยังไม่มีแนวทางในการที่จะทำตามความฝันหรือแบบ อยากจะกระตุ้นตัวเองสักทีนะครับคือจริงๆตัวผมเองก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรอกครับคือไม่ใช่คนที่แบบ จะรู้ทุกอย่างจะทำได้ทุกอย่าง ผมก็เคยลองมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับบางครั้งผมก็แค่ชอบตามเทรนด์ชอบตามช่วงเวลา มันก็สนุกดีนะครับตอนนั้นแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็จะรู้ตัวเองว่าไม่ได้ชอบอ่ะและสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำมันเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ มีแผนหรือว่ามี passion กับมันอะไรขนาดนั้นสุดท้ายเราก็ล้มเลิกมันไปเองผมก็เลยอยากฝากให้เพื่อนๆนะครับลองค้นหาตัวเองดูทุกอย่างมันสามารถทำได้อยู่แล้วถ้าเราตั้งใจหรือว่าเราลองค้นหาลองทำมันดูแล้วก็ลองเชื่อในตัวเองดูครับว่าทุกคนสามารถที่จะทำมันได้ถ้าเกิดเรามีความเชื่อมีความมุ่งมั่นมีความขยันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จสุดท้ายเราก็จะทำมันได้เอง ก็เดินทางมาถึง EP ที่15แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอีกครั้งแล้วก็ใครมี feedback อยากจะพูดคุยอะไรก็สามารถ คุยมาได้ใน Facebook วันนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่า Facebook เสียงที่ไม่ได้ยินก็ได้ มาคุยกันใน inbox อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้แตกประเด็นอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ